นี่ครับ ก็มาต่อสักนิดหนึ่งนะครับนี่บรรยากาศ ค่อนข้างสวยงามทีเดียว ก็อยากจะพา บรรดาพี่น้องนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน มามาดูบริเวณรอบๆที่ท่านพระอาจารย์ ได้มีการพัฒนา เรื่องของสวนภาวนานะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับเราก็จะปลูกต้นไม้ นะครับจะปลูกต้นไม้เพราะว่า ตรงนี้เป็นเป็นป่า เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็น เป็นป่ารกนะครับ แล้วทีนี้ท่านอาจารย์ก็ใช้รถ นะครับมาพัฒนาจนสะอาดสะอ้านนะครับซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมตัวนี้ก็เป็นสถานที่ เราจะทำเป็นเรื่องของการจงกรมนะครับเดินรอบ สวนภาวนาไปนะครับนี่ สวยงามมากนะครับ ก็อยากจะให้บรรดาพุทธศาสนิกชนนะครับที่ เป็น เอฟ ซี อยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าได้ดูได้ชมก็ มา กราบนมัสการนะครับอยู่ที่ สวนภาวนา หมู่ที่สี่ ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจูนจังหวัดพะเยานะครับ บริเวณ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเนี่ยมีที่เนื้อที่ทั้งหมดก็ประมาณ สิบกว่าไร่นะครับ ประมาณสิบไร่เศษๆประมาณนี้ นะครับ ก็อยากจะให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชม เอากันให้เต็มอิ่มกันแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเป็นบริเวณที่ กำลังทำใหม่ นะครับนู่นไปถึงนู่นนะครับ อ่ะก็อยากจะพา พี่น้องไปดู หลายๆจุดหลายๆมุมนะครับ ก็ต้องอาศัย แรงศรัทธาของบรรดาพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับมาช่วยกันปลูกต้นไม้ นะครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ ต้นไม้เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจในการปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นที่อยู่ที่อาศัยของ ฝูงนกฝูงกาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ถ้า มีโอกาส ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอย่าลืมนะ อย่าลืมก็คือเรื่องของต้นไม้ นำมาปลูกด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์ต้องขอขอบพระคุณ พี่น้องพุทธศาสนิกชนแล้วก็แฟน เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้โชคดีมีความสุขโอกาสหน้าเราจะนำภาพดีๆเหล่านี้นะครับมาฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ